เคยมีอาการปวดที่บริเวณคอบ่าแล้วร้าวขึ้นไปศีรษะกันบ้างไหมครับ มีอาการแบบนี้ไปนวดก็แล้ว ไปทำกายภาพไปยืดก็แล้ว ไม่หายสักที สักพักก็กลับมาปวดอีก อาการพวกนี้เป็นจากอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ผมเจอคนไข้มาเยอะมากนะ ก็คือเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อนี่แหละ อาการที่พูดถึงเนี่ยคืออาการเกร็งของตัวกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อที่เจอได้บ่อยก็คือกล้ามเนื้อคอบ่า หรือกล้ามเนื้อหัวไหล่กับต้นแขน หรือกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างช่วงเอว กล้ามเนื้อพวกนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าเราทำงานอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมนานๆ กล้ามเนื้อจะเกร็งเป็นลำครับ พอเกร็งเป็นลำปุ๊บ เวลาที่เราไปกดนะ มันจะรู้สึกปวดแป๊บและปวดร้าวขึ้นจุดที่กล้ามเนื้อมันเขาเรียกว่า refer pain ไปนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อพวกนี้ถ้าเผื่อเรานวดเราคลาย มันจะเบาลงแล้วมันก็หายเกร็งหายตึงนะ แต่สักพักนึงน่ะมันก็กลับมาเป็นอีกครับ ทีนี้ถ้าเผื่อว่ากล้ามเนื้อพวกนี้นะมันเกร็งมากๆ มันเกร็งบ่อยๆ มันเกร็งซ้ำๆนะครับ จนเริ่มมีอาการตึงจนเป็นพังผืดขึ้น มันจะทำให้เลือดเนี่ยเข้าไปเลี้ยงตรงก้อนนั้นได้น้อยลง พอเลือดเข้าไปเลี้ยงก้อนนั้นได้น้อยลง เกิดการขาดเลือดครับ พอขาดเลือดปุ๊บก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกดแล้วนะ ปวดร้าวขึ้นบริเวณศีรษะ ปวดลงไปในสะบักทางด้านหลัง ปวดที่บริเวณแขนต้นแขนบางครั้งปวดมาที่บริเวณข้อศอกอย่างนี้ก็ได้ ลักษณะคล้ายกับหมอนรองกระดูกเสื่อมเลย ถ้าเป็นที่หลังนะ ปวดที่บริเวณเอวครับ ปวดเอวนะ บางครั้งถ้ามันเริ่มมีอาการปวดแล้ว มันลงไปที่ขาได้ด้วยนะครับ หรือคนที่ปวดที่บริเวณสะโพก ปวดร้าวลงสะโพกเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจว่า เอ๊ะทำไมมันไม่หายแล้วทำไมมันถึงเป็นเนาะ Myofascial Pain Syndrome ก็คืออาการปวดที่มันมีจุดกดเจ็บนี่แหละนะ ซึ่งจริงๆกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันจะมีจุดกดเจ็บอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บจุดนั้นน่ะมันจะมีอาการปวดร้าว ลักษณะก็จะคล้ายๆกับหมอนรองกระดูกทับเส้น หรืออะไรก็ตาม หลายๆคนก็เลยจะบอกโอ้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันเป็นกล้ามเนื้อ แต่นี้พอเราไปรักษาไปนวดผ่อนคลาย เราก็ดีขึ้น ไปทำกายภาพนะทำอัลตราซาวด์ไปยืดกล้ามเนื้อไปกระตุ้นด้วย PMS มันก็ดีขึ้น แต่มันไม่หาย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั้นเพราะอะไรนะฮะ ปัญหาจริงๆมันเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้ปรับเรื่องของพฤติกรรมการทำงานครับ พฤติกรรมการทำงานสำคัญนะ เพราะว่าโรคพวกนี้ส่วนใหญ่จะเจอจากการทำงานท่าเดิมซ้ำๆหรือท่าทางที่ผิดปกติการก้มทำงานอยู่เล่นมือถือบางคนใช้คอมบ่อย ก็จะเล่นมือถือใครที่เกษียณแล้วก็เล่นมือถือเนาะแต่ใครที่ทำงานที่เป็นขายของช้อปปิ้งก็ต้องใช้มือถือเหมือนกัน พวกนี้ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นโรคนี้อยู่นะเราเป็นโรคนี้อยู่วิธีเช็คไม่ได้ยาก สมมตินะถ้าเป็นที่บริเวณคอ ถ้ากล้ามเนื้อจริงๆอ่ะเวลาเราหันคอซ้ายขวาเงยคอพวกนี้มันจะได้ปกติเลยแต่จะแค่รู้สึกตึงๆนะครับแต่ถ้าเราเป็นที่กล้ามเนื้อนะครับเราคลำไปที่ตัวกล้ามเนื้อนะอาการปวดมันจะเป็นอาการปวดเหมือนกับที่เราปวดเป็นประจำเลย บางคนปวดตอนทำงาน บางคนปวดตอนนอนนะครับกดไปที่ตรงนี้ลองกดดู อาจจะหาพวก massage ball หรือว่าไม้นวดอะเนาะกดถ้าอาการปวดมันร้าวขึ้นศีรษะแสดงว่ามันมีปัญหาที่ตรงกล้ามเนื้อมัดนั้นแหละนะครับหรือเราอาจจะขยับหาจุดมันก็ได้นะครับตำแหน่งที่มันจะปวดตำแหน่งแรกเลยก็คือบริเวณรอบๆตัวเขานั่นแหละครับแล้วก็ตรงบ่านี่แหละครับแต่ว่าถ้ามันเป็นหนักๆเข้ามันก็จะร้าวขึ้นบริเวณศีรษะพวกนี้ตำแหน่งที่2อาจจะเป็นที่บริเวณแขนอันนี้มันบังโอเคอาจจะเป็นบริเวณแขนหรือหัวไหล่พวกนี้เราสามารถจะคลำหาจุดกดเจ็บได้จุดนี้จะเป็นจุดที่พบบ่อยนะครับก็คือบริเวณไหล่พวกนี้นะใช้มือนี่แหละคลำหรือว่าใช้ massage ball เหมือนกันกดลงไปถ้ามีอาการปวดร้าวลงไปที่แขนพวกนี้เราก็สงสัยว่าน่าจะมีปัญหาจากตัว myofascial pain syndrome หรือว่าที่เจอได้อีกก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นแขนตรงนี้จริงๆใช้มือก็ได้นะกดที่บริเวณนี้เห็นไหมฮะกล้ามเนื้อส่วนใหญ่มันจะตึงอยู่แล้วนะถ้าเผื่อใครที่กดแล้วมันมีอาการปวดร้าวแสดงว่าน่าจะใช่นะครับหรืออาจจะใช้พวก massage ball คึงก็ได้หรือจริงๆตรงนิ้วเนี่ยผมว่าตรงศอกเนี่ยกดง่ายอ่ะกดตรงนี้มันจะรู้สึกตึงปวดร้าวไปที่แขนถ้าสำหรับคนที่ปวดนะแต่ถ้าใครไม่ปวดไม่ต้องไปนวดเขาเพราะว่าถ้าเราไปนวดบางทีอาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบเกิดขึ้นได้เนาะโอเคอีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับตรงเอวตรงนี้นะเราใช้มือเนี่ยแหละกดเข้าไปที่บริเวณเอวทางด้านหลังตรงนี้นะถ้าใครที่กดตรงด้านหลังตรงเอวตรงนี้แล้วมีอาการปวดร้าวลงสะโพกก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหาที่กล้ามเนื้อที่บริเวณเอวแล้วนะครับใช้ตรงนี้ก็ได้อีกจุดหนึ่งตรงสะโพกตรงก้นน่ะสลักเพชรอะครับเราก็ลองใช้ตรง massage ball นะฮะกดเข้าไปพวกนี้หรือนั่งทับเข้าไปเลยถ้ามันมีอาการปวดมันก็ร้าวลงไปที่บริเวณสะโพกได้คือตรงคอบ่าน่ะคนเป็นกันบ่อยมากเลยครับคนเป็นกันบ่อยมากเราจะจัดการกับอาการตึงที่บริเวณคอบ่าอย่างไรนะมันก็ไม่ได้ยากนะจริงๆเราไม่ต้องไปหาหมอนวดไปนวดหรือไปทำกายภาพเลยเราสามารถจะบริหารด้วยตัวเองที่บ้านก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มเรื้อรังแล้วเราอาจจะต้องไปรับคำชี้แนะกับเขาหน่อยนะอ๋อมันไม่ได้มันเป็นหนักมากกล้ามเนื้อมันตึงมากเรายังไม่รู้วิธีหรือว่าท่าทางที่มันไม่ถูกต้องเราก็อาจจะต้องไปนี้มาดูวิธีการจัดการเราจะยืดกล้ามเนื้ออย่างไรมาดูนะครับเอาคอบ่าก่อนเนาะง่ายๆเลยนะนั่งหลังตรงๆก่อนนะครับนั่งหลังตรงนะผมหันหลังให้ดูหลังตรงแบบนี้ มองเห็นนะฮะแล้วก็เอียงคอไปด้านตรงข้ามแบบนี้ เอียงคอไปด้านตรงข้ามแบบนี้นะครับมือข้างที่มีอาการปวดเราเอาสอดไปข้างหลังแค่นี้เองแล้วก็ยืดค้างไว้เป็นถ้ามันตึงแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องรีบไปดึงให้มันยิ่งตึงมากขึ้นนะครับเราก็แค่ให้มันตึงแต่เราควรจะต้องยืดค้างไว้หน่อยยืดค้างไว้หน่อยค้างไว้นับ1ถึง20แล้วก็ผ่อนทำสัก3เซตเนี่ยมันจะได้เวลาประมาณสัก1นาทีถึง2นาทีแค่นั้นก็ได้ประโยชน์มากแล้วมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่เราเป็นคลายแล้วดังนั้นที่ใครที่มีอาการตึงคอบ่าเราสามารถยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ทำได้เองพวกนี้ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับอันนี้ท่าที่1เนาะท่าที่2ครับเราหันหน้าหนีข้างที่ปวดนิดนึงหันหน้าหนีข้างที่ปวดหันไปแล้วก้มคอลง นะแล้วก็ยืดแค่นี้นะครับมันก็จะคลายกล้ามเนื้อกลุ่มหนึ่งที่มันจะทำให้มีอาการตึงปวดร้าวขึ้นขมับนี้ได้ละหรือตึงปวดคอบ่าได้ละต่อมาหันหน้าไปด้านที่มีอาการปวดแล้วเอียงคออันนี้เราไม่ต้องเอามือไขว้นะหันหน้าไปด้านที่มีอาการปวดแล้วเอียงคอก็ดึงแบบนี้ก็ได้ถ้าจะให้มันตึงมากขึ้นก็ไขว้แบบนี้ก็ได้อยากให้ตึงมากขึ้นเอามือดึงก็ได้แต่ระวังให้ดีการไปดึงพวกนี้มันจะทำให้เอ็นที่บริเวณต้นคอมันเคล็ดได้มันฉีกได้ต้องระวังนะครับทำแค่ใช้แรงตึงของกล้ามเนื้ออีกฝั่งหนึ่งนะก็จะทำให้กล้ามเนื้ออีกฝั่งหนึ่งเขาคลายละสังเกตว่านี่คือการออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อแค่นั้นเองนะต่อมาตรงสะบักทางด้านหลังตรงนี้เรายืดอย่างนี้ยืดประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าเรายืดอย่างเดียวมันจะหายเหรอจริงๆมันไม่หายนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าจริงๆเราต้องแก้อีกหลายอย่างนะยืดตรงสะบักเพื่อจะยืดสะบักทางด้านในตรงนี้ออกมา ส่วนเอวล่ะตรงเอวทำยังไงเอวเราก็นั่งตัวตรงแบบนี้เราจะบิดทั้งด้านข้างแบบนี้ ก็ได้หรือจะเอียงตัว แบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับเราปวดฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็เอียงไปฝั่งตรงข้ามด้านขวา เราปวดฝั่งขวาเราก็เอียงไปฝั่งตรงข้ามด้านซ้าย พอได้ไหมวิธีแก้ไม่ยากสุดท้ายตรงสะโพกทำอย่างไรสะโพกก็เอาขาไขว่ห้างแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าในลักษณะนี้ นี่คือประเด็นแรกเราต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้มันผ่อนคลายนะเราก็จะลดอาการตึงปวดได้ตัวที่2ที่เราจะต้องไปปรับเลยก็คือปรับพฤติกรรมครับพฤติกรรมของการนั่งทำงานเช่นเราเล่นมือถือเยอะๆเนี่ยบางคนถ้าเราลองไปหาใช้แอปพลิเคชันในการจับดูว่าเราใช้หน้าจอในวันหนึ่งเท่าไหร่บางคนใช้8ชั่วโมงบางคนใช้10บางคนใช้12คือถ้าเราเล่นเยอะเกินไปเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้อาการตึงปวดที่คอบ่านี่เยอะเพราะมันมีงานวิจัยมาแล้วว่าคนที่เล่นมือถือเยอะมีความสัมพันธ์กับอาการปวดคอนะดังนั้นถ้าเราปรับพฤติกรรมพวกนี้ได้ก็จะดีถ้านั่งถ้าเราจะต้องนั่งเราก็ต้องนั่งให้เหมาะสมไม่ใช่นั่งก้มคอแบบนี้ทำงานอยู่ตลอดเวลาพวกนี้เราก็ต้องนั่งเก้าอี้ที่พิงตามหลักกายศาสตร์นะให้มันดีอันนี้คือ basic เลย basic แบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ทุกๆ1ชั่วโมงต้องลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถอย่านั่งอยู่ท่าเดิมเป็นเวลานานพวกนี้มันจะไม่ดีต่อมาจะเป็นเรื่องของการยืนการยืนเราต้องยืนขาสองข้าง balance กันเราไม่ยืนขาเดียวใครลงน้ำหนักขาสองข้างไม่เท่ากันก็มีโอกาสจะทำให้ปวดเอวได้แล้วก็การยืนกระจายน้ำหนักเนี่ยสำคัญมีส่วนค่อนข้างมากเราจะต้องลงน้ำหนักให้เท่ากันแล้วเราควรไม่ยืนนานต่อมาสุดท้ายการนอนเทคนิคการนอนเลยนอนให้สบายนอนควรนอนหมอนใบเดียวไม่นอนหมอน2ใบแล้วเวลานอนนอนตะแคงเอาหมอนอันนึงให้เป็นหมอนข้างมากอดขาก็ต้องก่ายหมอนข้างแค่นั้นจะทำให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายได้ดีแล้วเอาข้างที่ปวดเนี่ยไว้ข้างบนก็จะช่วยได้แค่นี้ครับอาการก็จะดีขึ้นแล้วสุดท้ายถ้าเราอยากให้หายขาดจริงๆคือการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อต้นคอเราทำอย่างไรได้บ้างเอาง่ายๆเอามือดันศีรษะเราแค่นี้แหละเกร็งซ้ายขวาอย่างนี้บ่อยๆอันนี้ง่ายๆเลยนะไม่ต้องหาอุปกรณ์อะไรเยอะซ้ายขวาเกร็ง หน้าหลังเกร็งอย่างเงี้ยทำยังไงเราลองคิดภาพสิว่าเราอยากได้กล้ามเนื้อ biceps เนี่ยเราจะไปแบบยกขวดน้ำอยู่3ครั้งเนี่ยกล้ามเนื้อ biceps มันจะมาไหมมันไม่มานะครับการที่เราจะได้กล้ามเนื้อเนี่ยเราต้องทำกันเป็นอาทิตย์แล้วก็ทำจำนวนครั้งที่มันถึงดังนั้นการเกร็งกล้ามเนื้อต้นคอก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องทำเป็นหลายเดือนเพื่อจะให้ได้แล้วถ้ามันเริ่มดีแล้วกล้ามเนื้อต้นคอเริ่มแข็งแรงแล้วอาจจะต้องใช้ท่าที่มันยากขึ้นหรืออุปกรณ์เช่นยางยืดเอามายืดข้างหลังเกร็งต้นคอฝึกกล้ามเนื้อต้นคอนอนหงายเกร็งคอยกสุดท้ายก็เป็นอุปกรณ์ช่วยนะยกตัวอย่างเช่นพวก roller foam roller น่าจะเคยเห็น foam roller ผมแล้วเนาะแล้วก็พวก massage ball ไอ้นี่คือช่วยตัวเองนะเครื่องมือนวดอุปกรณ์นวดแต่ถ้ามีคนนวดให้ก็ดีนะแต่สุดท้ายแล้วที่ดีที่สุดคือออกกำลังกายและดูแลสุขภาพตัวเองโอเคนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de.